สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ อัปเดตหิมะอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ขาวโพลนเลยค่ะ เดินลงไปคงลำบากแล้วก็เครื่องรับไม่ไหวเลยค่ะ มาดูสระว่ายน้ำของเรานะคะ ตอนนี้สูงเลยค่ะ หิมะค่ะ น้ำกลางสระเป็นน้ำแข็งไปโดยปริยายนะคะ ดูล้อมรอบค่ะ จ้าตอนนี้ลมเย็นเจี๊ยบ เลยค่ะ ดูค่ะนู่นส่องไปดู เพื่อนบ้านใช้ชีวิตกันลำบากเลยทีนี้ ค่ะ ทางแปลงผักแล้วก็เอ่อเรือนกระจกนะคะ อุ้ย ละอองหิมะค่ะเย็นเจี๊ยบเลย นี่นะคะ บันไดมองไม่เห็นแล้วจ้ะถ้าลงไปเก็บภาพด้านล่าง เครื่องคงดับแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพ บรรยากาศด้านบนบ้านให้ชมก่อนนะคะ นี่บันไดมองไม่เห็นบันได ขึ้นสระว่ายน้ำแล้วจ้ะ โอ้ยนนนนเพื่อนบ้านเขาไถหิมะอยู่นะคะ นู่นนู่นนู่น ไถหิมะอยู่ จะด้านสวนเปี่ยมสุขนะคะ อันนี้เป็น เทียนที่จุด ตามขอบหน้าต่างทุกๆบ้านทุกๆหลังคาเรือนแหละค่ะ เป็นเทียนไฟฟ้านะคะ <laughs> เขาต้อนรับ ในเทศกาลคริสต์มาสค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมจ้ะ ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนก็จะติดประดับประดาเหมือนที่คุณแลมโบ้เขาทำนะคะ ในฝั่งนี้เป็นด้านทุ่งหญ้าเลี้ยงวัว ที่เข้ามาเช่าที่เลี้ยงนะคะ แต่ อยู่ในบ้านค่ะไม่รู้เครื่องมันจะรับได้หรือเปล่าถ้าเราออกไปถ่ายด้าน เอ่อด้านนอกจ้ะก็เลย ทำคลิปดูก่อนนี่ผักแพรวของเราจ้ะ ฤาษีผสมก็สวยขึ้นนะคะ เป็นเงามืดไหมค่ะพริกของเราก็ยัง ดกแดงเลย เริ่มเริ่มจะแก่จะสุกก็มีค่ะเดี๋ยวจะต้องเด็ดไปแปรรูป น้ำพริกเอาไว้จ้ะ ตอนนี้เสียงแหบเสียงแห้งเลยจ้ะพี่น้องค่ะเมื่อวานก็ทำคลิป เล่นหิมะด้านนอกให้ชมจ้ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะด้านในบ้านอบอุ่นจ้า โอ้โหอันนี้เป็นย้อนแสง โอ้โหพี่น้องวันนี้สาหัสสากันดูสายไฟฟ้าซะก่อนจ้ะ อืม หิมะเกาะเต็มเลยจ้ะ ส่องไปด้านทุ่งหญ้า ค่ะเห็นสังเกตเห็นทางไหมคะ ทางคอมมูนหรือว่าทางรัฐบาลเขาก็จะเอา รถแทรกเตอร์มาไถแล้วก็มาโรยกรวดโรยทราย เอ้ยโรยโรยโรยหินโรยกรวด แล้วก็มีเกลือด้วยนะคะ ไม่ให้ถนนลื่นค่ะ ย้อนกลับมาตรงนี้อีกครั้งนะคะ เมื่อวานนี้คุณแลมโบ้ไปทำงานนะ ช่วงค่ำๆผักกาดหอมก็เลยมาไถทางเอาไว้ค่ะ ไถทางเข้าไปใน เอ่อเรือนกระจกนะคะ ตอนนี้เต็มอีกแล้วจ้ะถนน ถนนทางเล็กๆ หิมะปกคลุมไปอีกแล้วจ้ะ หูเพื่อนๆดูตรงนี้จ้ะ ดูราว อ่าดูขอบสระ โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวผักกาดหอมขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จะส่งคลิปสั้นๆค่ะ เพราะว่ามีปัญหาในการส่งนะคะ ให้รู้ว่าให้รู้ว่าหิมะวันนี้ปกคลุม เต็มแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายทุกท่านจ้ะ นะคะขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจ ติดตามชมคลิปนะคะ ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า